ครับได้เวลากินข้าวแล้ว กินข้าวกับอะไรครับนะเซ้ง
ตำมะนูนครับ
ตำมะนูน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
สวัสดีครับ สวัสดี นานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ นี่ก็มาอยู่ผมนะครับ ริท HUNTER เช่นเคยนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เรา มาตก ปลาเล็กกันนะครับ วันนี้มาตกชิงหลิวนะครับ อยู่ที่ อ่างแม่ปันเดงนะครับ เป็นหมายที่น้าเอกลงนะครับ ใน EP ล่าสุดของน้าเอกนะครับ ลงอย่างแรงนะครับ หลังจากที่ เราเหี่ยวออกมาจาก อ่างหนองเงี้ยวงกนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศครับ มาอยู่ อ่างแม่ปันเดงครับ เป็นพวกปลาขาวนะครับปลาขาวปลา ก็ไซส์ประมาณนี้แหละครับ2 นิ้ว มาตกแก้เหงากันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำงาน อยู่หนองเงี้ยวงกมา 3-4 วันนะครับ น้ำ รู้สึกว่า เขาปิดฝายกันนะครับ น้ำมันเข้าบ่อ นะครับ มีปัญหา ก็ 3-4 วันเลยนะครับ ปลาไม่เข้าเลย นี่ดูด้านหลังนี่ครับ อ่างนี้ขุดลอกใหม่นะครับ อ่างแม่ปันเดง แต่ก่อนนี่ปลาจีนเยอะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ แม่บ้านนะครับ ที่มาตก เบ็ดไม้เบ็ดจิงหลิวนะครับ เป็นปลาขาวปลาเล็กกันนะครับ ตัวประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ แล้วก็มียิไอชะโดนะครับ ปลาชะโดที่นานาเขาเอาเรือมาตีกันนะครับ จะมีอยู่นี่หนึ่งเจ้านะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่รู้เรือไปไหนนะ เรืออยู่ข้างในนู่นนะครับ ด้านหลังผมนะครับ นานาเขามาตีชะโดกันอยู่ ก็ผมก็ตีลอยชะโดหนึ่งคันนะครับ ไม่กิน ก็เดี๋ยว มาชม ตกปลาเล็กกันต่อนะครับ ก็เป็นชิงหลิว36นะครับ แล้วก็ตี ขอดีด หนึ่งคันนะครับ อยู่ข้างๆกันเลย ก็เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่ ปลาเข้านะครับ ก็จะกินเป็นพักๆนะครับ วันนี้มากับน้าแสงครับ นี่สองคน โอเคครับผม นาๆเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ นาๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจได้นะครับ ใกล้จะครบ 1,000 ซับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูความมันดีกว่าครับ ถ้ามันเข้าฝูงเดี๋ยวผม จะถ่ายให้นาๆดูกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่างอันมา
เรื่องมาเข้าในนั้นหมด ขาวๆนะมันลอยไปก็แค่นั้น
ไหนม้อยมันอ่ะ ลงยกไปไง
ไม่รู้นะ ไอ้ขาวๆมันลอยอยู่นั่นอยู่
ลงยกไปไง
อยู่เตี้ย
แห่นมันเชี่ยงไปออกเลย แห่นเชี่ยงจะออกไง ลงยกไปไง
ออกว่า
ออก แย่กัน โหมันลุ่มกิน แห่นนี้ ไม้มันหลอกตรงนี้นะ ไม้น้อย นะวินคือหัดเกียกให้ก่อน ได้เวลากินข้าวแล้ว กินข้าวกับอะไรครับนะเซ้ง
ธรรมนูญครับ
ตำมะนูน ทำมะนูน อร่อยไหมครับ
เหมาะ ของกึ่งเมืองบ้านเรา
ล้ำลำ ลำแต่ลำว่าจะถ้ามันมีคนกินตัว
เนาะช่วยกับบะหมี่ช่วยคนเดียวเด้อ
โอ้
เฮ้อกระดูกนักเฮ้ย
ไก่ทอด ให้เขาจะตีไหมเนี่ย ขนมชั้นครับไม่ใช่ขนมเธอ อันนี้คือ ต้มฟักขาหมู โอเคครับ นี่ อันนี้คือ ตำมะนุน สุดยอดครับ ขอตัวกินข้าวก่อนครับ
ช้อนยุเตียก็เอาแมน
เดี๋ยวมาชมนะแซงครับ สัก5 นาที เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ดูนะแซง ไปสัก5 นาที กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ววัดไม่ติดเลยครับ ไม่รู้เป็นยังไง ลมแรงมากนะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า ต้องขออภัยด้วย สำหรับเสียงลมนะครับ น้าแสงตีอะไรครับ หลอกนี่
หน้าดี
หน้าดินเหรอ
ขอเด้ง
แต่ก็
ก็ขอเด้ง
ขอเด็กขอเด้า
เอาแล้วก็ โอ้รอบนี้มันได้นะ
ได้ตวง
นะครับ
โอ้หน้าดิน
ซิว
ได้มาอีกตัวแล้วครับหลิวยังไม่ได้เลย
โอ้แผลไปปูนะ ไปคุยสักครับ
โอ้10 นาทีกว่าแล้วครับ เดี๋ยวมาติดตามชม10 นาทีของนาริตครับ นั่งบัลลังก์ มาแล้วนะครับ หนึ่งตัว ยังบอกโอ้เตี้ยติดที ไม่ สองตัวสองตัว
หินลอยมั้ย ต้น ครับ
มีสามตัวแล้วจ้า
ผ่อนแล้วมันเอาแล้ว
ตัวที่สี่มาแล้วครับ
แล้วได้ก็แน่ดินแล้ว
ตัวที่ห้านะครับ ใหญ่ลงใหญ่ลง
แห้งก็ที่อัน เปิดแค่นี้
น้ำแห้งแห้งดึกขึ้นดึกขึ้นดึกแห้ง
ป่าก็ไปกินเนาะ
ตัวที่หกมาแล้วครับ อาหารแสง ไอ้
อย่างเดียวกัน เงี้ยก็เงี้ยนิ้วคนนะนะ ฮะ อันพระเอก
โอ้13 นาที โอเคครับนะเดี๋ยวเราไปดูอากาศทุ่นกันดีกว่าครับ เปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ ไม่โดนครับ สับไม่โดนเลยครับ นี่ มาแล้วครับ หนึ่งตัว นี่ ปลาแท่มครับปลาแท่ม จุ๊ จุ๊ มาอีกตัวแล้วครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยครับ ปลาแท่มปลาแท่มปลาแท่มจ้ะปลาแท่ม มาตัวแล้วครับนี่ ไซส์สวยๆแล้วครับโอ้โห โตเด็ด เลื่อมยะยะ เอาละเอาละ
ขึ้นไปทางข้าง
เฮงแล้ว เฮงแล้ว มาตัวแล้วครับ นี่ สวยสวยๆเลยครับ บับบับ เดี๋ยวตัวนี้น้อยไปก่อน มาแล้วครับนั่นนะโห เบิ่น 3-4 ตัวเลยครับ ไม่อยากจะเอ่ย
เอาเบาๆนี่อย่างแรกอะ พูดเบาๆเลยนะ
ถ้ามันชาตินะ
ยกเลย
ถ้ามันชาติ ถ้ามันมาชาติกันแล้วบางทีมันจะได้ชาติว่ามันเงาอะ
จัดแก
กว่ามันจะอัน ฮะ กว่าทุ่นนี้เศษตัวเห็นไหม มันเงาอะ ไอ้มันเศษคำเดียวนะฮะ ขิงหมดได้กับหมดฮะ ลงเห็นไหม น้ำตะกั่วเบาเนี่ย โอ้ย เฮ้ควิดเนี่ยเหรอ
ฮะ
ควิดเนี่ยเหรอ ควิดกะ
เชียงดอกก็เถอะ
โอ้ยไปควิด
ไม่เห็นให้แข็ง ไม่เห็นแล้ว
ตัวเท่าเนี่ยอย่าควิด ดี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 นะ โอ้โหครับนาแสง จัดไปเลยครับ3 ตัวครับ ขอดีดครับขอดีด AB ขอดีด AB เริ่มมาติดแล้ว เอาลงมาพื้น จับตัวลงมาพื้น ลงสูงตัวนี้
ขอเป็นไอ้นิดหน่อย
โดนขอเบ็ดแล้วครับ
แม่นนะ แน่นอน
ดิ้นกับติด ดิ้นกับติด
เนี่ย ถ้าได้ปั้นอาหารเนี่ยนะ
โอเคครับนะ ตอนนี้ก็สิ้นสุด วันนะครับ ในทริป อ่างแม่ปันเดงแล้วครับผมที่อำเภอ ทุ่งหัวช้างนะครับ ตอนนี้ก็แสงใกล้จะหมดแล้วครับ แสงก็กำลังมันเลยครับ ไม่ยอมเก็บเบ็ดเลย โอ้โห วัดทั้งวันเลยครับ นี่ก็เป็น นะ ที่ บ้านอยู่ใกล้ๆอ่างนี้นะครับ มาตกชิงหลิวเหมือนกัน โอ้ มันมากเลยครับวันนี้ ถ้าตัวใหญ่นี่คงเอากลับไม่ได้แล้วครับ สุดยอดเลยครับบรรยากาศ ก็เดี๋ยวผมจะ เอาผลงานให้นานะดูนะครับ นี่ ผลงาน
เดี๋ยวมันบอกให้หกแก้วได้
ของนัสแสงครับ นี่ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่กินอร่อยครับขอบอก โห นี่ครับ โฟกัสไหมเนี่ย นี่ครับ ปลาขี้หยอก แถวบ้านผมเรียกปลาแท่ม ไม่ใช่ปลาตะเพียนนะครับ ถ้าตะเพียนไซส์นี้เราไม่เอาครับนะ ปลาแท่มปลาขี้หยอกโห สวยเลยครับนี่ มีในนี่ด้วยนะครับ อันนี้ได้ตอนเช้าครับ กลัวมันเสีย นี่ครับ นี่อีกประมาณสัก เกือบกิโลนะครับ นี่ ผลงานชิงหลิวครับ36 บาลานซ์ลอยครับ ไหลระยะเอานะครับ1 เมตร 80 เซน50 เซนนะครับ แล้วแต่ความร้อนของน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำ พอดีตรงไหนก็เจอฝูง ปลาขี้หยอก โอเคครับ นะนี่ก็เป็น ทางลงนะครับ ก็ แวะมาเที่ยวกันนะครับตกปลาเล็กแก้เหงาครับ จากต่ำ หนองงิ้วงกมาหลายวันเลยครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บของกันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืม กดติดตามให้กับนลิศด้วยนะครับ ใกล้จะถึง 1,000 ซับแล้ว เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ให้1,000 ซับเป็นของขวัญปีใหม่กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ